สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 เมษายน 2567 เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสาน ภาคอีสานมื้อนี้สิมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นในส่วนของบริเวณจังหวัดเลย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และก็จังหวัดอุบลราชธานี ลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 ถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 42 ถึง 44 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวเนาะพี่น้อง จั่งใดก็รักษาสุขภาพเนื่องจากอุณหภูมิค่อนข้างสูง อากาศร้อนถึงร้อนจัด เฮามาเช็คอุณหภูมิรายจังหวัดกันเลย เริ่มที่อีสานตอนบน หนองคายอยู่ที่ 42.5 บึงกาฬ 41.6 นครพนม 42.2 สกลนคร 42.6 กาฬสินธุ์ 42.9 มหาสารคาม 43.3 ขอนแก่น 42.6 ชัยภูมิ 42.6 เลย 42.6 หนองบัวลำภู 42.3 อุดรธานี 43 ค่ะ มาเช็คกันต่อกับในส่วนของอีสานตอนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอุณหภูมิสูงสุดของแต่ละจังหวัดเป็นจั่งใดจ้า สำหรับอีสานตอนล่าง อุณหภูมิสูงสุดดังต่อไปนี้จ้า มาเริ่มที่จังหวัดมุกดาหาร อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 43 องศาเซลเซียส อำนาจเจริญ 41 ยโสธร 42 ร้อยเอ็ด 43 อุบลราชธานี 43 ศรีสะเกษ 43 สุรินทร์ 42 บุรีรัมย์ 42 โคราช 43 องศาเซลเซียสจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ออกมาแอดมินก็จะอัปเดตให้พี่น้องๆทุกคนได้รับทราบ เรดาร์ล่าสุดฝนอยู่ที่อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครเนาะ เป็นกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง ส่วนกลุ่มฝนหนักนี่บ่มี คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ